สวัสดีครับ baby ผมบัวใหญ่ไซส์จิ๋วนะหนูๆซึ่งตอนนี้เกม Roblox ก็ได้เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งเขาบอกว่าเกมเนี้ยมันจะเป็นเกมที่มา save Roblox ไว้ เพราะว่า Roblox ในช่วงนี้มันไม่มีเหี้ยอะไรเล่นจริงๆ ก็คือ รอตอนนี้สำหรับพี่ก็คือรอไทโซมันปล่อยออกมานะ แต่ว่าก็มีเกมนี้ออกมานะแปลว่า คือถ้าจะให้พูดอ่ะมันเป็นเกมแนว roguelite permadeath มั้ง ซึ่งถ้าใครนึกไม่ออกนะ มันแทบจะเหมือนกับ roguelineage เลยนะ บวก Terraria บวก Deep มั้ง แต่มันมี Terraria ความเป็น Terraria อยู่นิดนึงนะไม่อาจจะไม่นิดก็ได้ คือจริงๆอ่ะ พี่น่าจะลงตั้งแต่เมื่อวานแล้ว คลิป Roblox มันปล่อยเมื่อวานตอนตี 1ใช่เพราะวันนี้วันอาทิตย์ แต่ว่า พี่กลัวแม่งเกมแม่งจะโหดเหมือนกับ roguelineage แต่ว่า ไม่ได้ง่ายมากพอสมควรนะ ถึงแม้จะเป็นเกม permadeath ก็ตามนะหนู นี่ก็ขออนุญาตเข้าไปเลยนะครับ แต่อย่างที่เห็นเนี่ยที่พี่ไม่ได้เปิดเสียงอะไรไว้เนี่ย เพราะว่าเพลงลิขสิทธิ์แม่งบึ้มบึ้มรอกูสร้างตัวเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน เฮ้ย ลิซ่าร์ด พี่เนี่ยจะซื้อเกมนี้ไว้สัก3สล็อตนะ เพราะเกมนี้เป็น permadeath อะ แล้วก็ที่พี่ไปลองเล่นมานะแบบไปลองเล่นหลังไมค์ก่อนมาอัดคลิปเนี่ย คือเกมมัน แบบตัวละครเราเรียนรู้ไว้อะต่อให้เราโดนไว้อะ ความทรงจำบางอย่างมันยังอยู่เหมือนที่ save จุด save อะไรพวกเนี้ย แล้วก็ภาวนาให้มันออกนะว่าคิดด้วย เผ่า1%ที่เขาบอกว่าดีนักดีหนา พี่จะเล่นจริงๆ เหมือนเขาบอกเผ่าออกกับเผ่าอันนี้มันไม่เจ๋ง เอ้ยก็บินน่าเกลียดโอ้ โมโหแล้ว โอเคเดี๋ยวซื้ออีกสล็อต แล้วเราก็พอแล้วเพราะ Robux ที่หมดกูมีตังค์แล้วหนู มาแล้วกูตื่นมาแล้วสกา ขออนุญาตโอ้ย โอ้ยต่อยทำไม แม่ง โอเคเดี๋ยวพี่ปรับอันนี้ก่อนจะเปิดเสียง สวัสดีครับน้องๆนี่พี่บวยเล็กเองนะหนูๆซึ่งก่อนที่เราจะดูคลิปกันต่อเนี่ยพี่อยากจะให้น้องๆทำความรู้จักเกี่ยวกับระบบเกมนิดนึงเราจะได้ดูคลิปอย่างเข้าใจกันนะหนูๆ
skill มันเหรอ
โอ้ยสลอหันหลังหน่อยพี่เสียวมากตอนนี้พี่ไม่ไหวละ
เออแค่บวก ตีน้ำโดนไฟอ่ะพี่
พี่ไม่ไหวละโอ้ยสุดหล่ออย่าโกงตัวได้พี่สิ
เออ เอาเลยครับเอาเลย
โอ้
ลอง
โอ้ย โอ้ย ซึ่งหน้า UI พวกเนี้ยต่างมีความสำคัญนะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยก็คือฝั่งบนซ้ายเนี่ยจะเป็นชีวิตของเรานะถ้าเกิดมันหมดเนี่ยเราก็ตายโดนไว้นั่นเองนะ แล้วก็หลอดด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นหลอดมานาเราสามารถกด G เพื่อชาร์จได้ ซึ่งทำให้เราสามารถใช้เวทได้ แล้วก็เมื่อชาร์จเนี่ยเราจะสามารถมี speed boost วิ่งเร็ว มีบล็อก ซึ่งเอาไว้บล็อกเวทหรือบล็อกการโจมตีปกติก็ได้เหมือนกัน หรือจะใช้ปีนกำแพงก็ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราไม่มี mana พวกนี้เราก็จะปีนกำแพงไม่ได้นะหนูซึ่งมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ ส่วนตรงกลางก็แน่นอนเป็นเลือด ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นวัน ซึ่งวันเนี่ยมีความสำคัญก็คือทุกๆ30 นาทีเนี่ยเราจะได้มามีชีวิตเพิ่มขึ้น 1 วัน ซึ่งวันพวกนี้จะปลดล็อก skill พิเศษของเผ่าเรา หรืออาจจะปลดล็อกคลาสอื่นๆ อันนี้พี่ไม่แน่ใจนะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นหลอดอาหารนะครับ ก็ถ้าเกิดหลอดหมดเราก็จะไม่ฮิวนะ ฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นหลอด toxic นะ ถ้าเกิดเราใช้ยาเยอะเกินไปเนี่ย เราจะ overdose นะ แล้วก็เราก็แตกนะครับ เมื่อกี้พี่พูดยาชัดไหมไม่เป็นไรนะหนูขออภัยด้วย ส่วน ฝั่งซ้ายเนี่ยล่างซ้ายเนี่ย อันแรกเลยนะครับ natural ที่น้องเห็นกันอยู่จริงๆมันคือค่าความดีค่าความเร็วนะ บางคลาสเนี่ยเราอาจจะต้องใช้ค่าความดี บางคลาสอาจจะต้องใช้ค่าความเร็วนะ ส่วนถัดมาก็จะเป็นหลอด XP นะ จริงๆมันทำหน้าที่เหมือนกับค่าเงินมากกว่า แต่ว่าก็ใช้เป็น XP นะครับ ซึ่งก็จะใช้ในการเรียน skill ของคลาสนะครับ แล้วก็ลงมานิดนึงก็จะเป็น Silver หรือว่าเป็นเงินใช้ซื้อของ แล้วก็เรียน skill คลาสเหมือนกันนะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าเกิดเรากด Tab เนี่ยน้องจะเห็นหน้าต่างพวกนี้นะครับ หน้าต่างกุ๊กกูนี่ อันนี้ก็จะบอกนะครับว่า character เราเนี่ยมีอะไรบ้าง เราสามารถเรียนได้2คลาส แล้วก็ใส่อาวุธ เอ้ย ใส่ชุดอะไรชุดอะไรพูดไม่ชัดงงเฉยชุดอะไร มี passive skill อะไรบ้าง มี active skill อะไรบ้างนะครับก็มีชื่ออะไรพวกเนี้ยน้องก็สามารถเห็นได้เลยนะครับ คลาส1คลาส2 sub race อะไรพวกเนี้ย ต่อมานะครับ อันนี้ที่เป็นรูปอุ้งเท้าหมีเนี่ย มันจะบอกว่าเราเคยฆ่ามอนตัวอะไรไปบ้างนะครับ แล้วมี drop rate อะไรบ้างนะครับ ต่อมานะครับ จะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ View Notebook เนี่ย มันจะบันทึก NPC ที่เราคุยด้วยทั้งหมดนะ หรือว่าสิ่งที่ หรือว่าบุคคลที่ NPC ตัวนั้นพูดถึงเนี่ย มันก็จะปลดล็อกไปด้วยนะ เหมือนพี่ไม่เคยไปเจอกับจอห์นนี่เลย แต่พี่ไปคุยกับ NPC ตัวหนึ่ง มันก็บอกนะครับว่าจอห์นนี่อยู่ตรงไหน คือสมมุติเรากด tab เนี่ย เราจะเห็นเลยนะครับว่าจอห์นนี่มันอยู่ตรงนู้นนะ ซึ่ง base class เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องคุยนะ คือมันบอกทั้งหมดเลยนะครับ เอาไว้เรียนคลาสเริ่มต้นนะน้องๆ ส่วน super class เนี่ยเราอาจจะต้องไปหา หรือว่าไปคุยกับ NPC ตัวไหนให้มันบอกจุดนะครับ ส่วน character ก็จะเป็นพวก NPC ที่เราเคยคุยด้วยทั้งหลายนะเนาะ อันนี้จะเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆเลยนะครับ ที่น้องๆต้องรู้ไว้นะ ก่อนที่จะเล่นเกมนี้ หรือเปล่า ก็มีอะไรสงสัยก็ถามพี่ได้หรือจะไปดูในดิส info Roblox ก็ได้เดี๋ยวพี่ทิ้งไว้ในใต้ description ถ้าเกิดพี่ไม่ทิ้งไว้แสดงว่าพี่ตัดแล้วพี่ก็ลืมแม่งไปนะน้องน้องอย่าลืมมาเตือนพี่ด้วย quest มีอยู่แค่เนี้ย ไอ้เหี้ย quest นี้น้องๆอย่าไปรับนะพี่บอกเลยแม่งคือ quest บอสไอ้เหี้ย โอ้ยแม่งต่อยเราโบหมดอะ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยคือเงินนะหนูๆ สำหรับพี่ เราจะทำการเก็บของทุกอย่างที่เก็บได้ไปขาย ว่าพี่ร้อนเงิน เงินในเกมเนี้ยมันค่อนข้างจำเป็นในการเรียนคลาสเลยนะหนูๆ ซึ่ง ถ้าพี่จะไม่ผิดเนี่ยมันมีคลาสหมัดคลาสดาบคลาสหอก คลาสปืนคลาสนักเวท แล้วก็คลาสนักดนตรีคลาสโจรมั้งพี่จำไม่ค่อยได้เหมือนกันนี่มีแค่นี้แหละ ซึ่งเกมนี้ไม่มีจุด save หรือจุด warp ด้วยนะครับจะเป็นจุดแบบเนี้ย เหมือนเซิร์ฟนี้มันเป็นเซิร์ฟเพิ่งเปิดมั้งมันเลยแบบ ไม่มีอะไรเราสามารถ กดได้แต่ว่าต้อง รอในส่วนของ นี่หายก่อน อีคอแบทโอ้ยเกือบไปแล้ว ซึ่งวันนี้พี่จะเล่นในส่วนของคลาสหมัดนะหนูๆ โดยที่เป้าหมายของพี่เนี่ยมีแค่คลาสหมัดแหละในคลิปนี้ อ๋อตรงนี้มันมีอันนี้ด้วย มีในส่วนของ quest แต่เราไม่สนใจ เพราะว่าพี่จะเดินลงมาเนี่ยเพื่อที่ไปอีกเมืองหนึ่งนะเป็นเมืองต้นไม้ เพื่อไปหา quest ง่ายๆทำว่า quest ตอนนี้พี่น่าจะโดนตบทั้งหมดนะถ้าทำ quest อื่น ไม่มีอะไรเลย แล้วจะลืมรับ quest ของคนนี้นะหนูๆถ้าเกิดลงมา เพราะมันเป็น quest ที่เราสามารถไป tundra ได้เป็นเมืองน้ำแข็ง อะไรพวกนี้มันมีแบบ super class อะไรไม่รู้อยู่ โอเครับเรียบร้อย ไปกันดีกว่า พี่จะมา ส่วนของเมืองนี้เพื่อที่จะ หาเงินทำ เฮ้ยเหมือนพี่มาผิดบ้านเมื่อกี้มันจะมีแบบว่า คนให้ของทำ quest อยู่นะเราจะได้ทำ quest แบบสบายๆ แล้วก็พี่จะรับ quest ซอมบี้ ครับ อ๋อใช่ตรงนี้มันจะให้แบบว่า ส่ง quest ไม่ใช่แต่ให้ส่ง quest ให้ของทำ quest มาแบบ เริ่มต้น ไปกันดีกว่าหนูๆพี่หวังว่าพี่จะฆ่าใครสักคนสองคนน่ะในคลิปนี้ได้นะไม่ก็แบบ event gladiator แล้วพี่แบบแบก แบบ1 ต่อ 10อะ โชว์น้องๆอะ โอ้ยแอคคนใน YouTube แบบพี่นี่เก่งพี่นี่เจ๋ง แม่งสุดเท่ ซึ่งตัวนี้เราก็เขาทำ quest โอ้ยทำไมมันต่อยกู เพื่อพี่รับ quest ผิดวะ เพื่อพี่รับ quest ผิดวะ หนู อุ้ย เฮ้ยพี่รับเคยผิด ยิงมันควรจะเป็นสีเขียวเป็นปกติ เดี๋ยวเทคนิคหลบหลังต้นไม้ เฮ้ยมึงตายสักทีดิ โง่โดนกูแพรรี่ดิหนู แพรรี่ตึงแพรรี่ตึง อึสอึส โอ้โห เฮ้ยตายหนึ่งตายหนึ่ง โอ้ยมันใช้ท่าอะไรไม่รู้สกูเต็มหมด เฮ้ยโอ้ยเชี่ย hyper armor มันเยอะจังวะ เออตายสักที อึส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 เออ ไอ้เหี้ยแม่ง กว่าจะตาย อนุญาตคลิปก่อนนะครับ โอเคได้เลือดมานิดหน่อย ทำไมของพวกนี้มันไม่เก็บ ping พี่เท่าไหร่เนี่ยโอ้โห ping 500กว่าละทำไม โอเคต่อไปเราก็จะไปส่ง quest ไปทุนา เฮ้ย ใครพอหินตกประสัตว์ คิดว่าอะไร จริงพี่เล่นพี่แบบก่อนมาอัดคลิปนี้พี่เล่นแบบ เกมนี้ได้ไม่นานประมาณ5 ชั่วโมง6 ชั่วโมง ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นผู้เล่น YouTube เอา ดูแต่ YouTube ว่าง โอเค กดคุยที่ลืมไปเกมนี้มันไม่ได้กด E มัน quest จะเสร็จแล้ว ซึ่งไอ้พวกนี้มันเป็นแบบ บอสเกิดเลยสักอย่างมาเลยที่มันขึ้นหน่อยเนี่ย ตีแม่งเลย เอาดิ โอเค อ้าวตุนด้าปิดแล้ว เปิดประตูเดี๋ยวนี้เปิดออกดูอู้หูไข่เล็กจัง ส่วนใหญ่ที่พี่เห็นน่ะ คือแบบคลาสแบบคลาสระดับสูงอ่ะส่วนใหญ่มันมาทำแต่คุณด้าที่พี่ดู YouTube มา ใครจะไปรู้อาจจะมีคลาสอื่นก็ได้ นี่คือเหี้ยอะไร โอ้ พี่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่านั่นคืออะไร ถ้าเกิดเราไม่มีเพื่อนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะ เฮ้ย พวกน้ำแข็งนี่มัน คือเราแบบ ไปเจอพวกอะไรที่แบบดูงงๆแบบเนี้ย แม่งตู่รอจะโบได้เลยนะเหมือนที่พี่เจออยู่ตอนเนี้ย เฮ้ย ฉันก็เป็นมนุษย์ เอ้ย โอเคเราเข้าสู่เขตทะเลทรายกันแล้ว หนู เฮ้ยมีรถมาขายของตรงนี้ด้วย เฮ้ยนี่ไงคนสอนมวยเรา เฮ้ยใครมันตายอยู่นะไม่มีคนมาฟาร์มอยู่ ที่ไหนเฮ้ย ญาติขึ้นก่อนนะครับ40 silver เฮ้ยลืมไป เราใช้ codex เลยนะกด silver มา พี่พอป่ะวะ กดมาสัก170อ่ะ เย้ย เนี่ยพี่ได้ skill มาละหนูๆพี่เป็น mod อ้าว heavy uppercut เฮ้ย มี3 skill เองเหรอ เฮ้ยโหอีเวนต์อันนี้มา อย่าลืมดู ซึ่ง มันมี gladiator แบบ ไม่เสียชีวิตกับเสียชีวิตนะแต่ว่า พี่ไปเลย แบบเสียชีวิตเนี่ย มาดิ2คนว่ะ มา เฮียบอกคอนเทนต์ PvP หน่อยดิหนู แชมป์พี เจ้ย ดิ เฮ้ย ปอปอปอ เฮ้ย มาดิ โอ้ โอ้โอ้โอ้ อืออือ โอ้ โอ้ อือ ปะปะปะ เฮ้ยโอ้โห โอ้โอ้ทุบแล้ว full คอมโบด้วย แม่ง full คอมโบเว้ย
Thirsty for blood, actually craving for love. What you only want is the greed makes you go numb. Purposefully blocking good thoughts. Hey, please doctor, doctor's about to be that patient, 'cause I'm about to knock him out cold. Don't you worry about it, say some ruthless last words after do this, do that in the dirt.
เออกูแตก เออ เออเออก็ เออไม่เป็นไรพี่ ปิดคลิปตรงนี้แหละไอ้เหี้ยกูไม่ไหวแล้ว ตอนนี้allstar มันก็อัปเดตด้วยแล้วก็ หัวการ์เด้นไม่ก็อัปเดตพี่เสียวเซิร์ฟ Roblox ไม่ยังระเบิด ดังนั้น เดี๋ยวพี่ก็ เดี๋ยวพี่จะมาทำบิวคลิปต่อไปที่พี่คิดไว้พี่จะทำบิวสตาร์ทง่าย ซึ่งคลิปนี้มันเหมือนแบบสอนเล่นนิดๆนะแต่ว่าพี่ก็แบบไม่ได้มีความรู้เยอะขนาดนั้นพี่ก็เลยแบบว่า ช่างมันละกันนะ baby ก็ไม่มีอะไรฮะ เอ้ยเนี่ยเซิร์ฟเวอร์ auto shutdown แล้ว ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบนะ baby ทั้งหลาย แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่สมัครสมาชิกกันเข้ามาด้วยนะครับก็สวัสดีผมบิ๊กโกดเอเคเจียวเล็กต้องขอตัวไปก่อนไปละบ๊ายบายจุ๊บๆ